สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ รักขยะอัตโนสาทุง พระวนังโรนตัง ยะถาติ ขอเจริญพรท่านญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายณวโรกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในสาธุกถา หรือว่าเรื่องทำดีให้มีสุข พรรณนาถึงหลักของการทำความดีที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์โสติผล เพิ่มพูนกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่ท่านญาติโยมผู้สนใจใคร่ สดับศึกษา ตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบต่อไป การชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนานั้น ดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบอยู่แล้วว่า เป็นการอบรมบ่มจริตอัธยาศัยให้สะอาดผ่องใสยิ่งขึ้น แต่การที่ท่านทั้งหลายจะได้สิ่งที่เป็นสาระ จากการแสดงพระธรรมเทศนา ต้องฟังอย่างมีหลัก ถึงจะชักให้ถึงประโยชน์ อันหลักของนักฟังธรรมนั้นมีองค์ประกอบสามประการคือ หนึ่งตั้งใจฟัง สองตั้งใจจำ สามตั้งใจนำไปปฏิบัติ ถ้าครบทั้งสามหลักนี้ชื่อว่าฟังไว้ได้ประโยชน์โทษไม่มี ดังในพระบาลีที่ว่าสุดสูสังรปเตปัญญัง แปลความว่าฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา การฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการฟังก็เพื่อรู้ รู้แล้วนำไปคิด เมื่อใคร่ครวญด้วยปัญญาเห็นว่าถูกต้องสอดคล้องด้วยเหตุผล แล้วก็นำไปใช้ได้ประโยชน์ หลีกเลี่ยงต่อสิ่งที่เป็นโทษต่อชีวิตและหน้าที่การงาน ท่านญาติโยมทั้งหลาย การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้อาตมาภาพ จะได้ขยายความเรื่องการทำความดี เพราะการทำดีเป็นการสร้างเสน่ห์แก่ชีวิต ทำชีวิตให้มีค่าไม่ว่าจะเป็นดีทางกายทางวาจาหรือว่าทางใจก็ตาม ประการที่หนึ่งดีทางกายนั้นทำอย่างไร เริ่มแต่การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน และไม่เป็นโจรปล้นทรัพย์ปล้นความดีของผู้อื่น อ่อนน้อมถ่อมตนต่อวุฒบุคคลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เย่อหยิ่งจองหอง เรานี้ล้วนเป็นความดีทางกายทั้งสิ้น ประการที่สองดีทางวาจา สุนทรภู่บรมครูกวีกล่าวไว้ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต ถ้าพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปาก จะได้ยาโผยหิวเพราะชิวหา ถ้าพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ อาวุธสำคัญอย่างหนึ่งของคนเราก็คือปาก จะได้จะดีจะมีจะเป็นจะอดจะอิ่ม จะขาดทุนหรือกำไรก็เพราะปาก ปากนั้นเป็นอาวุธที่สำคัญ หากใช้ปากเป็นก็เกิดคุณหากใช้ปากไม่เป็นก็เกิดโทษ เพราะปากเป็นได้ทั้งหอกทั้งขวาน อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ก่อนพูดเราเป็นนายของคำพูด พูดแล้วคำพูดเป็นนายของเรา ผู้ที่ชอบพูด ทิ่มตำเสียดแทงผู้อื่นให้สะดุ้งผวาเจ็บแสบเสียหายพวกนี้เรียกว่า มุขสันติ คือคนปากหอก เพราะภาษาบาลีคำว่าสัตติแปลว่าหอก บางพวกพูดที่ไหนก็แตกที่นั่นรักกันก็ชังกัน มิตรต้องกลายเป็นศัตรูอยู่ด้วยความหวาดระแวง พวกนี้เรียกว่าคนปากขวาน คือพูดขวานผ่าซากเพราะฉะนั้น การพูดการเจรจาหรือการใช้ปาก ต้องเป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์เป็นไปในทางที่จะก่อให้เกิดความรัก ความสมัครสมานสามัคคีระหว่างคนในชาติ ในศาสนาในสังคมตลอดถึงครอบครัวของเรา การพูดการเจรจาที่จัดว่าสร้างสรรค์ต้องเข้าลักษณะที่ว่า พูดจาอ่อนหวานพูดประสานสามัคคีพูดมีสาระ นี่แหละเป็นวาจาที่ไม่ก่อเกิดทุกข์เกิดโทษพูดแล้วก็เกิดความกลมกลมเกลียว รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติ ไม่แตกแยกความสามัคคีกัน ถ้าสามัคคีกันเรียกว่ากลมเกลียวแต่ถ้าแตกความสามัคคีกันเรียกว่าปีนเกลียว ถ้าเข้าหน้ากันไม่ติดก็เรียกว่า กระเหม็งเกลียว เพราะฉะนั้นการที่สังคมแตกแยกร้าวฉานก็เกิดจากการที่เราใช้ปากไปในทางทำลาย ชอบชอบยุให้รำชอบทำให้รั่วติฉินนินทาด่าว่าส่อเสียดไม่ยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกัน สุดท้ายต้องร้าวฉานทะเลาะวิวาทบาดหมางซึ่งกันและกัน ขึ้นชื่อว่า ทะเลาะวิวาทบาดหมางกันแล้ว ล้วนไม่มีผลดีใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะฐานะไหน และเป็นอะไรก็ตาม เช่นทะเลาะกับเมียเพลียใจที่สุดทะเลาะกับผัวก็ปวดหัวที่สุด ทะเลาะกับแฟนก็แค้นใจที่สุดทะเลาะกับพ่อแม่ก็แย่ที่สุด ทะเลาะกับลูกก็เป็นทุกข์ที่สุด ทะเลาะกับเพื่อนบ้านก็รำคาญที่สุดทะเลาะกับผู้ร่วมงานก็ฟุ้งซ่านที่สุด ทะเลาะกับลูกน้องก็มัวหมองที่สุด ทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาความก้าวหน้าก็สะดุด ทะเลาะกับเจ้านายก็ฉิบหายที่สุดทะเลาะกับนักเลงก็ถูกข่มเหงไม่สิ้นสุด ทะเลาะกับนักการเมืองก็เปลืองตัวที่สุด ทะเลาะกับสตรีก็เสียศักดิ์ศรีที่สุด ทะเลาะกับพระเณร เวรกรรมที่สุด นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่เป็นบ่อนทำลายความรักความมั่นคงพึงระวัง อันวาจา ชั่วช่างร้ายกาจที่สุดแม้เป็นลูกพูดจาไม่ดีพ่อแม่พี่น้องเขาก็รำคาญ ฉะนั้นทุกท่านจึงควรที่จะได้ใช้ปากให้เป็นไปในทางสร้างความเข้าใจ อย่าพูดให้เกิดความขัดใจต้องวิเคราะห์แล้วค่อยวิจารณ์ บางท่านวิจารณ์โดยไม่วิเคราะห์จึงเกิดวิตกเกิดฟ้องร้องเป็นคดีความเสียหายก็มาก ต้องเสียชื่อเสียงเสียเวลาเสียทรัพย์สินเสียไมตรีก็เพราะเหตุนี้มีมิใช่น้อย ประการที่สามความดีทางใจ กายก็ดีวาจาก็ดีทั้งสองส่วนนี้จะเคลื่อนไหวหรือเป็นไปในทางดีได้จำต้องอาศัยจิตหรือใจนี้เป็นผู้ควบคุม หรือสั่งการ เพราะใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ลำพังแต่จิตหรือใจอย่างเดียวก็อาจจะพลาด หากจำต้องมีสติความระลึกรู้คอยกำกับอีกด้วย โบราณท่านกล่าวว่า ถ้าสติมาปัญญาจะเกิด ถ้าสติเตลิดจะเกิดปัญหา ความสำนึกที่ดีงามจะเกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยการไม่เผลอสติ รู้เท่าทันต่อกิเลสที่จะชักจูงไปในทางที่ไม่ดี ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่ารู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ ถ้าเผลอหรือขาดสติเมื่อใดก็แย่เพราะจะแก้ไม่ทัน อาหารจำเป็นต่อสังขารร่างกายชั้นใด สติก็จำเป็นต่อความเคลื่อนไหวของชีวิตฉะนั้น สติจึงอุปมาเหมือนเซฟที่คัดตัดก่อนตายเตือนก่อนความเสียหายจะเกิดขึ้น ดังสุภาษิตที่ว่าสติเตสังนิวารณัง แปลความว่าสติป้องกันความผิดพลาดเสียหายทั้งหลายทั้งปวงได้ การทำความดีทางใจนั้นหมายถึงการผูกใจยึดมั่นอยู่ใน อยู่กับความดีเพราะ หน้าที่ของใจนั้น ที่สำคัญคือสละความชั่วออกไปแล้วหาความดีเข้ามาใส่ ป้องกันไม่ให้เวรภัยเกิดขึ้นไม่ให้เป็นพิษแก่ใคร ระวังไม่ให้เป็นภัยแก่ตัว รับจำคิดรู้แต่ในเรื่องที่ดี ระวังไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น หากเกิดแล้วต้องรีบแก้รีบระงับเสียก่อน เพราะความโลภทำให้เสียศักดิ์ความรักทำให้เสียโสด ความโกรธทำให้เสียคน ความหลงทำให้เสียและสับสนเสียหายทุกอย่าง อันความดีนั้นใครๆก็ทำได้เป็นปัจจัตตังเฉพาะตัว เหมือนการกินข้าวใครกินผู้นั้นก็อิ่ม เราจึงควรช่วยกันเสกสร้างความดีให้เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเอาไปอวดไปโชว์ หรือยกดีของตนเพื่อเหยียดหยามผู้อื่น ทำดีด้วยอาการอย่างนี้จะเป็นดีที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติศาสนาและสังคมโดยส่วนรวม บางท่านทำดีแล้วยังมีอุปสรรครู้สึกเป็นภัยต่อจิตใจของตนมักจะบ่นให้ได้ยินว่า ทำดีมาก็เยอะเสียสละมาก็มาก แต่ความดีไม่ตอบสนอง คล้ายทำดีแล้วไม่ได้ดี เร่งใจความดีผลิดอกออกผลให้ทันใจได้ หลักของการทำดีนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่า ต้องทำดีให้ถูกทางทำดีให้ถูกคนทำดีให้ถูกเวลา ทำดีให้ถูกดีอย่างนี้รับรองว่าดีแน่ ประการที่หนึ่งทำดีให้ถูกที่มีผู้กล่าวว่า เมืองไทยเป็นเมืองพุทธก็จริงแต่เป็นพุทธ ประเภทจำอวดประเภทเกรคนเยอะ เป็นพุทธเพียงสัมมโนครัวก็มาก ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะขาดปัญญาขาดหลัก วิชาขาดเหตุผลจึงมิอาจเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตามความหมายของพระพุทธศาสนาที่แปลว่าศาสนาของท่านผู้รู้ได้ เช่นวัดเดิมทีเป็นแหล่งว่างเว้นจากเวรภัยเป็นเขตอภัยทานเป็นแดนสวรรค์ แต่ในปัจจุบันบางแห่งกลับใช้วัดเป็นที่กอบโกย บัณฑิตท่านหนึ่งนิพนธ์ค่าของวัดไว้อย่างน่าคิดว่า อยู่ในวัดอย่าวัดแต่เสื้อหมอนพระท่านสอนให้วัดดัดนิสัย วัดทวารทั้งสามตามวินัย อย่าปล่อยให้วิบัติวัดให้งาม ไปในวัดวัดกายวาจาจิต ทุจริตผิดบทกฎพระอ้าม เช่นเมาเหล้าข้าวัดจัดว่าสามถูกประนามว่าจนคนเกเร นี่คือทำดีให้ถูกที่ ประการที่สองทำดีให้ถูกคน เช่นบางคนไปทำดีกับนักเลงก็ถูกนักเลงข่มเหงรังแกเอา ทำดีกับโจรก็ถูกโจรปล้นเอา ชาวนาไปทำดีกับวัวก็ถูกวัวกัดตาย ดังเรื่องในนิทานอีสป ทำเท่าไรก็ไม่เกิดผลดีมีแต่ทุกข์โทษเพราะทำดีผิดคน ท่านทั้งหลาย พ่อแม่นั่นแหละคือบ่อบุญของลูก สามีที่ดีนั่นแหละคือบ่อบุญของภรรยา ภรรยาที่ดีนั่นแหละคือบ่อบุญของสามี ครูบาอาจารย์นั่นแหละคือบ่อบุญของลูกศิษย์ ปฏิบัติให้ดีทำให้ถูกมีแต่คุณไม่มีโทษ ประการที่สามทำดีให้ถูกเวลา เรื่องกาลเทศะนี้ก็สำคัญมาก บางคนทำดีก็จริงแต่ทำไม่ถูกเวลาไม่ถูกบรรยากาศ ก็อาจจะเสียหายได้ เช่นเวลาสงบไปสนุกเวลาเศร้าไปรื่นเริงเวลาบันเทิงกลับไปโศกล้วนไม่ถูกกับ กาลเวลาทั้งสิ้น ประการที่สี่ทำดีให้ถูกดีคือทำดีเพื่อดีไม่ใช่ทำดีเพื่อคะแนน ไม่ใช่เพื่อโก้เพื่อโชว์เพื่ออวด ใครจะเห็นหรือไม่เห็นไม่ถือเป็นอารมณ์ หลักการทำดีเพื่อดีนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ธัมมังจเรสุจริตัง แปลว่าจงประพฤติธรรมให้สุจริต คือการทำดีเพื่อดี ถ้าจะบวชก็บวชให้ดีจะรักษาศีลก็รักษาให้ดี การทำความดี ที่สักแต่ว่าทำหาใช่ประพฤติธรรมให้สุจริตไม่ เพราะไม่ได้เกิดจากความจริงใจหรือบริสุทธิ์ใจ เหตุนี้ท่านจึงกล่าวว่าผู้ใดก็ตามทำดีเพื่อต้องการให้เขาชมว่าดีอย่างนี้เท่ากับบ้า ถ้าทำดีแล้วอยากได้หน้าเท่ากับบุญแต่ถ้าทำดีแล้วอยากได้บุญเท่ากับสบายใจ คำว่าบุญเป็นชื่อของความดีความสุขทำดีแล้วอยากได้บุญก็คืออยากได้ความสุขความสบายเป็นความสะอาดแห่งจิตใจ ทำแล้วก็เกิดความสุขใจว่าเราได้ทำดีแล้ว ใครจะชมหรือไม่ชมก็ ช่างก็ไม่หวั่นไหวหนักแน่นมั่นคง อย่างนี้ไม่มีโอกาสบ้าเพราะความฟุ้งซ่าน เป็นการทำดีด้วยไฟดี หากทำดีด้วยไฟเสียงเชียร์เสียงชม พอใครไม่เชียร์ไม่ชมก็รู้สึกฟอเกิดท้อแท้ท้อถอยผิดหวัง ท่านญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ดีจงรีบเร่งสร้างความดีให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อมีดีอยู่แล้วจงหมั่นเพิ่มพูนความดีและพยายามรักษาความดีนั้นไว้ สุดท้ายอย่าทำลายความดีให้กลายเป็นดีแตกสมดังพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นอุเทศในเบื้องต้นนั้นว่า รักขยะอัตโนสาทุง ระวะนังโรนตังยถา แปลความว่าบุคคลพึงรักษาความดีของตนไว้ ดุจเกลือรักษาความเค็มฉะนั้น สุดท้ายก่อนจะจากกันเพื่อเป็นการทบทวนอันจะทำให้ท่าน ญาติโยมทั้งหลายจำได้แม่นจำได้แม่นยำ จะได้ปฏิบัติให้มั่นจึงขอสรุปหลักการทำดีมีสุข ต้องประกอบด้วยคุณธรรมคือละชั่วคือเว้นจากกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ประพฤติชอบคือดำรงอยู่ในกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ประกอบดีคือการเจริญอยู่ในทานศีลภาวนา และไม่ต้อง และต้องไม่ลืมว่าทำดีจะมีสุขต้องสนุกกับกับการทำดี ดังวิสัชนามานี้ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ด้วยอาอำนาจ คุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วและอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดอำนวยอวยพร ให้ท่านญาติโยมทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ เป็นผู้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านผู้มีสุขได้สร้างสุขท่านผู้มีโรคได้หายโรคผู้มีภัยได้พ้นไป ขอให้ท่านญาติโยมทั้งหลายเจริญงอกงามไพบูลย์ในชีวิตหน้าที่การงานด้วยกันทุกทุกท่าน อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้